สวัสดีครับ นี่ฐานผมตอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด และตอนนี้ผมเพิ่งมาบุกสตองโฮเอาเพชรนะครับ ฐานผมก็จะมีแบบนี้ มีนี่ตัวผมใช้นักทะเลาะวิวาท อันนี้ก็คือกีวีกีวี อันนี้ก็คือเครื่อง teleport นะครับ ว่าไปสตองโฮ จะได้ปะเนี่ย ก็ warp มาแบบนี้เลยนะครับ โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวฐานผมต่ออีกแป๊บนึงนะคะ กองไฟนี่กองไฟเลเวลหกแล้วเดี๋ยวนี่ครับ อาหารผมมีแค่นี้ แล้วก็มี มีที่ผลิตน้ำมันครับ ตัวนี้ เฮ้ยกีวีดิ้น แค่นี้แหละครับทุกคน ขอเก็บกีวีก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน